พลอยนี่ต้นปีแล้วอ่ะกูต้องมาแก้ปีชงเปล่า
มึงแก้ทุกปีเหรอ
ก็ถ้าปีไหนชงกูก็แก้
แล้วแก้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าถ้ากูคิดว่าถ้าเกิดกูไม่แก้กูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เออมึงมึงลองพิสูจน์ดูดิพิสูจน์ว่ามึงขออันนี้แล้วมึงได้ไหมแล้วมึงได้ทุกครั้งหรือเปล่า มึงลองพิสูจน์ดู
พิสูจน์ยังไงวะ
ก็พิสูจน์ว่าเวลาที่มึงขออ่ะมึงได้ทุกครั้งไหม แล้วต้องขอแบบไหนถึงจะได้เพราะจริงๆแล้วการขอพวกเนี้ยมันก็เป็นค่าเฉลี่ยมันไม่ได้ได้ทุกครั้งอยู่แล้วอ่ะ
แล้ว ถ้าคนเขาเกิดปีชงอ่ะเขาต้องแก้ไหมวะ
ถ้าส่วนตัวกูกูว่าไม่ไม่ต้องแก้นะเออแล้วมึงไปแก้ครั้งละเท่าไหร่อ่ะ
ก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะรอบหนึ่งอ่ะ
หรอในวัดคนแน่นไหมวะ
โอ้โหยถ้าจะเหยียบมันตาย
เออแล้วเงินเขาไปทำอะไรวะมึง
ถุยกูจะรู้ไหมล่ะ
เออก็มีทั้งวัดมีทั้งสถานที่อะไรต่างๆอ่ะกูมึงมึงคิดว่าเขานั่ง
เออ
first class ทุกปีไหมอะเครื่องบินอะหรือว่าเขาเอาเงินไปใช้อะไรแล้วเราก็ไม่รู้อ่ะมึงบางทีเราว่าอย่าตกเป็นเหยื่อกับความอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่า ความศักดิ์สิทธิ์อะมันอยู่ที่ตัวเราอยู่แล้วเว้ยมึงลองขอตัวมึงเองดูดิมึงลองทำใจให้ผ่องผ่องวันนี้อารมณ์ดีแล้วลองจินตนาการสิ่งที่มึงอยากได้ดูดิแล้วมึงไปพิสูจน์ว่ามันได้หรือเปล่าโดยที่มึงไม่ต้องไปพึ่งอะไรพวกเนี้ย
เออ เออ เออ
เออเพราะคนเราอย่าไปเชื่ออะไรที่มันแบบเราไม่ได้พิสูจน์อะมึงมึงไม่ได้พิสูจน์แล้วมึงไปเชื่อเออถ้าเรา
อืม
จะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีสติปัญญาจริงๆอะเราอย่าไปเชื่อทุกคำที่ใครบอกเราต้องเห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมพิสูจน์ด้วยอย่างเงี้ยเราถึงจะคิดเป็นแต่กูก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้แอนตี้นะใครสบายใจก็ทำไปแต่อันเนี้ยคือความเห็นส่วนตัวของกูกูว่าหลายๆอย่างอะมันทำขึ้นมาเพื่อให้มึงอะต้องไปเสียเงิน
แล้วถ้าเปลี่ยนเบอร์กับมึงก็ต้องเสียเงินเหมือนกัน
ก็เสียเงินแต่เป็นการเสียครั้งเดียวจบเพราะของกูศาสตร์มันมีอยู่จริงเว้ยแล้วถ้าเราเปลี่ยนอย่างถูกต้องครั้งเดียวจบเลยเพราะกูจะพูดกับลูกดวงทุกคนว่าเกรดนี้คือดีมากได้อะไรเงินงานสติปัญญารสนิยมบุคลิกภาพสุขภาพทุกอย่างครบหมดนี้ราคาเท่านี้คือจบ
อืมอืม
คุณไม่มาบอกว่าต้องต้องมาเปลี่ยนอีกต้องมาอะไรไม่มีอีกห้าปีต้องมาเปลี่ยนอีกสำหรับกูคือไม่ใช่นะ
อืม
กูก็เลยไปหาศาสตร์ใหม่ที่มันช่วยมากกว่าเบอร์อย่างเช่นลายเซ็นหรือว่าฮวงจุ้ยหรือว่าชื่ออย่างเงี้ยเพราะว่าเบอร์อะจบแล้ว
ทุกอย่างนี่มันช่วยได้หมดเลยเหรอวะ
มันมี ช่วยได้หมดเลยแต่มันเป็นคนละแง่มุมสมมติมึงใช้เบอร์ไม่ดีแต่มึงอยู่ฮวงจุ้ยดีชีวิตมึงก็ดีได้แต่แค่ข้อเสียในเบอร์มันยังอยู่
เออ เออ เออ
เออเราแค่ทำให้มันถูกต้องถ้ามึงเปลี่ยนเบอร์ได้เบอร์ที่ถูกต้องอ่ะชีวิตมึงก็ดี
เออ เออ
แต่ถ้าไปเปลี่ยนบอกฉันเปลี่ยนแล้วฉันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแต่ไม่ถูกต้องอ่ะมันก็ไม่ดีไงเพราะพวกนี้มันมีศาสตร์อยู่แล้วที่มันกำหนดมาว่าแบบเนี้ยถูกต้อง
อ่า อืม อืม อืม
อืม
อืมเข้าใจละ
เดี๋ยวกูกินอยู่นะ
เออเออ